ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ใส่เสื้อสีแดงเด้อพี่น้องเด้อเฮามาเบิ่งงัวแดงก็ต้องใส่เสื้อสีแดง แต่ว่าย่านแต่งัวส้นล่ะพี่น้องครับ <laughs> มาเบิ่งพี่น้องครับงัวแม่สาวท้องแรกครับ ท้องได้2 เดือนนะครับ มาเบิ้งราคาน้ำกันมาเบิ้งต้นตัวน้ำกันมาเบิ้งว่าเราสิเปิดไลฟ์บันไดพี่น้องครับ มาเบิ้งครับ สวัสดีครับพ่อครับ
ครับ
โอ้ได้ง่วงงามมากแน่ใช่ไหม บาดโท
งามอยู่งัวได้มาเขาอยู่งัวตัวนี้บาน
หางปาดตัว หางเป็นปุ่มเลยพี่น้องเป็นพัวเลย พูดนะครับเบิ้งไทยซะก่อนครับบาดนี้เบิ้งไทยซะก่อน พูดอ่ะ โอ้
หางเขาเบาหางแง่บ่คักงัว
หางเขาเบาพอนั้นเราว่าหางแง่ครับพี่น้องครับ นี่ มันนี่แดดบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อสีกับบ่ปานใดดอกแต่ว่า คันแม่นแดดออกนี่ก็ว่าแสบตาแล้วครับนี่โบดเต็มเครื่องครับ คลิปหูดำนะครับ ออกโบดนะครับ แข้งขาดีเล็บดีแล้วพี่น้องเด้อ นี่ครับ นมดีเนาะครับเนาะ โอ้ลึงกระชับดีพี่น้องครับ นี่โอ้ อู้ โอ้มักจะถ่ายมันเลยเว้ยกับหางนี่เลยปวดแล้วฮะ ป๊าดหลังเปเล็กๆพี่น้อง โอ้หูดีครับง่วงหูดีดีเนาะ
หูโยงัวหูเขาวานหูเขาจุละงัวนี่
โอ้ยาวปานรถไฟพี่น้องครับพุ่น เบิ่งจังสี่แห่งจังว่างามครับพี่น้องครับนี่ ท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้อง2 เดือนนี่ละ
ที่เขา2 เดือนเนาะ
เขา2 เดือนแล้ว
ครับท้องครับ
ผ่านแล้วงัวนี่
นี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ้งใบอยู่ในมือผมนี่ละ ใบที่ใบพอนะครับ นี่ครับ KF31 ครับท้องครับ KF31 นี่ครับ ใบหลอดครบนะครับ โอ้หัวไหม คักแต่ว่า ความสูงนี่140 140ถึง45ได้นะครับเนาะ
คิดว่าสิได้ย่นแหละตามเบิ่งนี่
ครับเอาปล่อยมันยางมั้งครับปล่อยมันยางเบิ้งให้มันยางเบิ้ง มีตำหนิตีคนหยังบ่เนาะครับนี่
บ่
บ่มีเนาะ
มีคนจังแนว
อุ้ยขาก็ดีเนาะ
แข้งขาดีแข้งขาใหญ่
ใส่หลอนน้องมันไปใส่ละ หัวไหม เบิ่งหลายๆรอบเลยพี่น้อง ให้เบิ่งคักๆเลยหูคักพี่น้องครับ หูคักหูคัก เอาเบิ่งยางไป ไป
นะ
ว่าแต่คนบายยืนทีนี้แล้วครับเนี่ย ปาดโถ
หลังเปเหลงเปง
สาวทองแรกความสูงกะ140ถึง45เด้อพี่น้องเด้อ หลังเปเล็กๆเงาหางแง่ครับเงาหางบักแง่
หัวหางดี
หัวหางยาวหัวหางใหญ่หางยาว
หางลำ
โอ้
หางลามดีโหดหัว
ปาดโถ หนังนี่โอ้ หนาคักเด้อพี่น้องเพิ่นเอิ้นหยังก่อนนี่ครับมันงัวดูกหมูติเพิ่นเอิ้นแม่นบ่ครับ
แม่นเพื่อนลูกหมูหรือว่า
ดูกหมูเนาะ
ลูกคางลูกหยังดีหมด
ปาดโถบ่ไอ้มองตำนี้ที่คนบ่มีหรอกครับเนาะ
บ่มี
ดูกสวงก็ดีเนาะ
หามีก็ว่ามันพี่มัน แดงคักนี่แหละ
<laughs> โอ้ โอ้อยู่นี่น่ะงัวเชื่องทุกตัวเนาะครับเนาะ
แม่นอยู่นี่เที่ยงตัวนึงว่า
อัน งัวอยู่นี่นั่น มีประมาณจักตัวครับอยู่นี่
ตั้งแต่แม่ใหญ่มี8แม่แม่ท้อง
แปดแม่นี่ท้องหมดทุกตัวมั้งครับ
ท้องหก
ท้องหก
แม่น
ว้าท้องหกแม่พี่น้องมีงัวท้องหกแม่เด้อพี่น้องเด้อน้ำเหล้าแต่ว่ากะสิคันแม่นี่กะสิทยอยเปิดไปเรื่อยมั้งครับ
แม่ เจ็ดก็แม่นี่ละเนี่ยนี่
โอ้แม่นี่แม่ที่เจ็ดเนาะ
แม่นี่เป็นแม่ที่เจ็ด
โอ้ กะสิทยอยเปิดไปเรื่อยนะครับเนาะ
แม่นสิเปิดไปเรื่อย
โอ้ ฝากติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อติดตามพ่อเราเนี่ยอันตาภาพนะครับ ฝากติดตามเราไว้เพราะว่างัวเรานี่มีแต่เด็ดๆเด้อพี่น้องเบิ้งจังซี่ก็ได้ครับนี่เดี๋ยวสิสาดกล้องไปให้เบิ้ง นี่ครับ
ตาได้เบิ้งหมูน่ะ
นี่นั่นนั่นจังสันนั่น นั่นนะครับสาดไปเบิ้งหมูพี่อีกว่านี่ นั่นครับนั่น นั่นพูดอ่ะอยู่ถึงพูด มีงัวทอง7แม่นะครับพูดอ่ะบัดนี้ขวมไปทางสาพุ่นอีกนะครับเนาะ
แม่น
ขวมสาพุ่นอีกเนาะ ที่บริเวณเลี้ยงก็ประมาณ50ไร่ละพี่น้องครับบริเวณเลี้ยงเนี่ยก็งัวมีอยู่ตัวนี้มีอยู่ถึงรวมตัวน้อยตัวใหญ่แล้ว ถึงแม่ท้องแม่บ่ท้องแล้วก็สิประมาณ10กว่าตัวเนาะ
ครับ
โอ้
นั่นแหละไปเบิ่งงัวหน่อยมันกำลังนี่
โอ้มาเบิ่งที่เด็ดอันนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งที่เด็ดตัวนี้ซะก่อน มันจะโพดแล้วอีหลีนี่ <laughs> พอเราว่าพี่น้องทางสุรินทร์ทางพุ่นเพิ่นมา เยี่ยม เพิ่นมาอยากได้จังซี่ล่ะครับนี่ครับนี่ เนี่ย <laughs> โอ้ มันก็เกินไปครับนี่ ป๊าดตัว จักเดือนนะครับนี่ 4 เดือนเนาะ4 เดือนนะครับเด้อ โอ้คักแท้เนาะ เฮ็ดเขาแล้วนะครับ ใส่เมาเอแล้วพร้อม บ่ จังสี่นะแม่ยังแม่นงัวนี่บัดนี้โพดแล้วขาเหยียดชิงนิ่งพี่น้อง โบดเต็มเครื่องเลยครับ งัวอายุ4 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ
4 เดือนบ่มีหมองตีเลยตัวนี้
ครับ ฝากติดตามมาเลยครับงัวน้อยตัวนี้ฝากติดตามมาเลย โอ้
แข้งขาดีหมด
ป้าตัว งัวน้อยหมู่นี่เป็นตาหักหมดทุกตัวครับนี่เบิ่งขนาดงัวทึกน้อยก็ได้นี่เป็นอวดตัวหมดทุกตัวครับเอาผสมพอดีอยู่ จังตัวนี้นี่ลูกของอันแจ็คพอต100 ล้านมาสิครับนี่
แจ็คพอต100 ล้าน
นี่ครับลูกแจ็คพอต100 ล้านเด้อพี่น้องเด้ออายุ4 เดือน
แม่มันก็ลูกเขาท้องแล้ว
แม่ผสมตัวใดไปครับ แม่ผสมมัน KF31 เด้
KF31แม่มัน
โอ้
ผ่านแล้วแม่มันก็ผ่านแล้ว
แม่กับผ่านรอบแล้วพี่น้องครับ
ได้3 เดือน 3 เดือนท้องเลยลูกเขาท้องได้บาน ป้อนน้องยกน้องแล้ว
<laughs> ตัว มันคือโพดแต่ละหึงงัวไหม
4 เดือน
อ๋อ
เขามีหมองสีเลยงัว
เบื้องน้ำไตพี่น้องวานงัวเถอะก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อเบื้องน้ำไตครับพูดอ่ะปวดตัวเลย ป้าตัว <laughs> งัว4 เดือนพี่น้องครับ
เบิ่งดากบานเนี่ย
งัวอยู่นี่หูหมดทุกตัวจับได้บ่ได้หมดตัวนะครับเนาะ เราเลี้ยงแบบนี้
เดี๋ยวว่ามันมาเฟียทุกคนนั่นแหละ
<laughs> โอ้
บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดอกน้ำก้นน้ำเลี้ยน้ำให้เฮาลูกเฮาค้ำนั่น
ตัวนี้เฮ็ดเขาแล้วพี่น้องครับเฮ็ดเขาแล้วเฮ็ดเขาแล้วเฮ็ดเขาแล้ว
เขาแล้ว เขาแล้ว
ต้องมาดุดด่าคนอยู่เพียงมื้อนี่มึงเด้อ <laughs> อันนี้ตัวนี้กระท้องแล้วนะครับเนาะ
ท้องแล้วนี่
ตัวนี้กระท้อง KF31 เด้อพี่น้องเด้อ หัวตะพานหัวตะพานรอบนะครับเนาะ
อันรอบแล้ว
ว่าท่านเปิดเนาะครับ
บ่วัน
ว่าท่านเปิดมานี่เป็นจังสี่ก็เป็นแม่คอกแม่รักนะครับเราว่า เราก็สิออกตั้งแต่หมู่สาวสาวท้องแรกจังซี่นะครับเราก็สิออกอยู่ ก็สิทยอยเอาออกไปเรื่อยแล้วว่าอู้น้อยๆนี่คักแท้เอามาเบิ่งตัวนี้เลยครับบัดนี้มาเบิ่งตัวนี้ต่อบัดนี้ เอาสิเอามันไปกินหญ้าซะบัดนี้มันห้องแล้วนี่ ปาดตัว งัวอยู่นี่ว่ามันเราคัดไว้ทุกตัวเหรอพี่น้องครับเราคัดไว้ทุกตัวเลย อ๋อ จังแม่นี่เปิดไว้หลายปานใดพอนี่
แม่นี่เปิดไว้79
ตัวนี้เปิด79เนาะ
เปิด79แม่นี่
79,000นะพี่น้องเด้อ แม่นี่เปิด79,000ครับโอ้ เข่าหางนี่โพดแล้วพุ่นนะครับ มีคนคอมเมนต์เข้ามาหลายเด้อพี่น้องเด้อจังตัวว่างหันนี่ก็เว้าเลี้ยงอันนี้ก็ได้ญาติกันพุ่นเด้งัวก็ได้ แต่ว่าหมู่ที่ว่างัวแพงงัวหยังนั่น ให้ทำความเข้าใจจักหน้อยนะครับว่าเกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงเนี่ยก็เพิ่นก็จะก็ คือเฮาสนับสนุนและอุดหนุนเพิ่นไปนะครับ คันว่ามันแพงไปซื้อหมาน้อยมาเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ซุมื้อนี่ไปหาซื้อหมาน้อยมาเลี้ยงคันงบซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่ไปหาซื้อหมาน้อยมาเลี้ยงอย่าไปหาซื้องัวคันว่างัวแพงอย่ามาหาซื้อ บอกกันตามตรงจังซี่เลยนะครับ อันหมู่ใดเข้ามาคอมเมนต์บ่ดีปานใดนะครับ สิบอกเลยนะครับ หมู่เจ้านั่นเบิ่งแต่ตานะครับ วาจาอย่าเป็นเซียนนะครับ เฮาต้องสนับสนุนนะครับ เกษตรกรนะครับ นี่ ต้องสนับสนุนเกษตรกรผู้เพิ่นหาเลี้ยง ผู้เพิ่นพัฒนาสายพันธุ์นะครับ คันส่ำใดส่ำหนึ่งนั่น อย่ามาเว้า อย่ามาเว้าว่างัวแพงนะครับ คืองัวแพงมันก็ดีแล้วนะครับ ให้เพิ่นได้ขายแพงๆ ผู้เพิ่นเลี้ยงให้เพิ่นมีกำลังใจนะครับ
เดี๋ยวมาเสียสิได้เป็นตัวเนาะ
เสียเพิ่นสิพัฒนาได้เป็นตัวจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ คันว่าส่ำนี้ได้เท่านั้นเท่านี้นั่น ไปหาซื้อหมาน้อยมาเลี้ยง บ่ซั่นก็ไปหาซื้องัวไทยจีปอน่ะมาเลี้ยงนะครับ พอได้ขายกินยามบุญยามงาน อันนั้นก็แซ่บนะครับ อันนี้เว้าไปถึงผู้ใดที่เข้ามาคอมเมนต์บ่ดีนะครับ นะครับนะ นี่ละสำหรับคลิปชายอิสระก็ตรงๆ สิเลยนะครับ มาเบิ่งตัวจริงนะครับ มาเบิ่งตัวจริง มาเบิ่งตัวจริงเอาว่ามันสิส่ำใดงัวก็ได้ ก็คือถ่ายทอดให้เบิ่งว่ามันเป็นจังซี่แหละครับ เป็นสื่อให้ว่างัวน่ะมันมีเป็นตัวจังซี่ล่ะ การผู้มักก็มาเบิ่งเอานะครับ มักก็จั่งเอาไป บ่มักก็จั่งค่อยว่ากันจังซี่นะครับ นี่ บ่ได้ว่าบักใดบักนั้น ราคานี่ 79,000 นี่ลดได้บ่พ่อครับ
เอาลดได้นิดหน่อย
ลดได้นิดหน่อยเนาะ
นิดหน่อย
ครับ จั่งมาคุยกันเอาเนาะครับเนาะ
แม่น
บ้านอยู่ไสบ่ครับเฮ้อ
มันก็จั่งมาคุยกันเอา
บ้าน
บ้านวังทอง
บ้านวังทอง
ห้วยเตย
ตำบลห้วยเตย อำเภอกุดรัง
จังหวัดสารคาม
มหาสารคาม เบอร์โทรครับ เบอร์โทร
เบอร์โทรก็
นี่แหละครับ ผู้หนึ่งที่จื่อเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้ครับนี่
093
093
419
419
3068
3068 ทวนอีกนะครับ
093
093
419
419
3068
3068 นะครับ เอา ผู้ใดมัก ผู้ใดเบิ่งแล้วว่า โอ้ งัวตัวนี้เป็นตาเลี้ยงก็จั่งมาเบิ่ง จั่งมาต่อเอานำลาวเด้อพี่น้องเด้อ สอบถามเส้นทางก็ตามเบอร์โทรที่ลาวให้ไปก็โทรมาถามลาวนะครับ หรือว่าผู้ใดฮู้จักก็แล่นมาเบิ่งนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ